สวีดัสสวัสดีครับ นี่ ดักแด้เกษตรพาเพลินมาแล้ว <laughs> นิ่งหน่องนิ่งหน่อง เมื่อคืนฝนตกนะเย็นดี อ่า วันนี้ดูกันง่ายๆนะปลูกมา สามสี่ ปีก็ต้นเท่านี้ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกตัดเขาบ่อยนะที่มันจำกัดนี่คือมะขามเทศนะเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยมะขามเทศนะฮะเนี่ยมะขามเทศมีมีฝักให้กินไปแล้วปีกาย แล้วก็พอดีฐานมันไม่ค่อยแน่นนะตรงนี้ดินมันข้างล่างมันเป็นปูนมันล้มล้มเราก็ต้องตัดพอตัดเสร็จแล้วก็ก็น็อกไปพักหนึ่งปีนี้เพิ่งฟื้นเดี๋ยวก็คงจะได้กินฝักแล้ว บางท่านถามว่าพันธุ์อะไร ก็เรียกกันว่าพันธุ์เกษตรฝักใหญ่ มะขามเทศสีชมพูที่ขายตามปั๊มตามตลาดเป็นฝักสีชมพูน่าทานน่าทานนะครับฮะนะนี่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 ไปเจอมาจากจันทบุรีก็หลายปีแล้วสามสี่ปีแล้วก็มาปลูกก็แจกมั่งได้ตังค์มั่งพอซื้อมาต้นละสามร้อยก็แบ่งปันกันไป เดี๋ยวเขาเอาแมงโก้มาให้เราเขาเอามะขามเทศไป <laughs> อ่ะอันนี้ก็ตอนไว้ตอนไว้เรื่อยๆแต่ตอนนี้ยังไม่ตอนจะเอาฝักก่อนนะฮะมะขามเทศมีอยู่ สองพัน ครับนะฮะเพชรโนนไทยนี่หวานมากครับนะอันนี้จะเป็นรองครับ อันนี้เป็นรองเพชรเพชรโนนไทยนะฮะเป็นรอง ถ้าเพชรโนนไทยก็จะหวานอ่าสมมติว่าหวาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้อาจจะเจ็ดสิบห้า แปดสิบ ตีไว้ก่อนนะประมาณผมประมาณด้วยตนเองนะฮะแต่ผมเนี่ยยังไม่เคยกินเพชรนนไทยแต่ว่าเพื่อนๆรุ่นพี่เขาบอกว่าเพชรนนไทยนี่หวาน แต่มันจะเขียวๆอันนี้สีชมพูสมมติว่าเราขายเนี่ย วางสีชมพูไว้กับหวานสุดแต่ของเพชรนนไทยเนี่ยคนซื้อสีชมพูน่ากินกว่ามันแดงเพราะมะขามเทศถ้าแดงจะหวานว้าวแบบคนแก้มแดงอ่ะจะหวานตลอดอ่ะก็ไปศึกษาดูครับแล้วปลูกง่ายดีก็ผมว่ามันปลูกง่ายอ่ะทีนี้ที่มันมีเนี่ยตอนว่าจะเป็นลงพระประแดงกันเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยตอนว่าเนี่ยให้พักพวกไปก็อย่างน้อยก็มีสามสิบกิ่งแล้วลงหมดเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะปลูกแป๊บเดียวปลูกง่ายไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรเขาดีๆหน่อยอย่าแฉะอย่าให้ริมตลิ่งอะไรมีน้ำอยู่เดี๋ยวเขาอยู่ได้นะผมไปซื้อมากิ่งเล็กกันนี่อีกสามร้อยงานเกษตรจันทบุรีผมไม่เล่นตลกสมัยก่อนอย่างน้อยก็สี่ปีไปแล้วแต่ปลูกอะไรแถวนี้จะให้มันอยู่ยาวไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นที่ของหมู่บ้านเขาให้เราดูแลอยู่เขาให้หรือเปล่าก็ไม่รู้แอบมาดูแลเองอะแม่อ่ะวันนี้เมื่อคืนนอนสบายนะฝนตกเนาะฟ้าร้องคำแคมคำแคมอ่ะโอเคสนุกสนานกันพอสมควรนะครับฮะเอากดไลค์กดแชร์มานะจ๊ะสุดที่รักจ๋าขอบคุณครับท่านที่โพสต์มาเล่นอ่าแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นะขอบคุณครับไม่ได้เอ่ยชื่อก็ต้องขออภัยด้วย ดีตอนมีเพลงฟังเนี่ยบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งครับนะโอ้ สระบุรีเลี้ยวขวา <laughs> ขอบคุณเจ้าของเพลงเลยครับนะเออ พินม่วนๆ ของพี่ทหารเขาอ่ะเดี๋ยวว่ากันนะดักแด้ขอมาเป็น อ่ามิวสิกหน่อย <laughs> น่ารักครับ บรรยากาศเนาะก็ข่าวเขาว่าโควิดก็เบาๆแล้วเดี๋ยวก็สิ้นปีน่าจะหายเราจะได้ออกไปเที่ยวกันมั่งแน่หนุ่มโสดลูกสองว้าย โอเคครับใครมีงานอะไรเรียกใช้ได้นะจ๊ะนะจ๊ะ เปิดเพลงฟัง <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้ เป็นเพื่อนกันไปครับ ว่างอะดูไม่ว่างกันนะ กดอ๋อช่องของดักแด้ก็ YouTube ก็มีครับดักแด้เชิญยิ้มแล้วก็เพจก็ดักแด้เชิญยิ้มจะเหมือนกันแล้วก็ Facebook ก็ดักแด้เชิญยิ้มนะ โอเคครับขอมีความสุขผมเจริญนะครับนะ ก็ขอขอบคุณ ก๋วยจั๊บบ้านจ่านะครับนะนครสวรรค์ เป็นห่อเป็นแพ็คครับสามห่อร้อยซื้อมาใส่บาตรซื้อมาทำบุญซื้อมากินตอนเย็นๆดึกๆศูนย์ แปดหนึ่ง แปดศูนย์หนึ่งเก้าเก้าเก้าสี่แน่จำได้เลยขอบคุณพี่จ่าครับขอบคุณพี่แดงแต่เทิงด้วย